โมมาป่าค่ะ มาส่อง ดอกกระเจียวนะคะ แต่มันยังไม่ออก ป่ามันแห้งมากเลย เดี๋ยวโมจะพาไปดูดอก อะไรไม่รู้สีขาวๆเหมือนคล้ายๆ ดอก เหมือนดอกมะลิ หอมมากเลยเนาะ
ดอกรัก
นี่ค่ะ ใครรู้จักชื่อมันคือดอกอะไร หอมมากเลย สวยด้วย ขาวเต็มเลย
โอ้ยเยล่าโทรมาตั้งเมื่อไหร่อย่างนี้
ไม่ได้ยินเสียงเลย ขับรถอยู่หรือเปล่า นี่ สวยสวย ขอถ่ายเชะก่อน
5 นาฬิกา
ข้างในนี้ นี่ก็เห็ดเผาะนี่ เต็มเลย ให้ดูดอกไม้ก่อนเดี๋ยวจะให้ดูเห็ดเผาะ
อุ้ยนี่ก็ไม่ต้องหลายเม็ดเนี่ย
ก็ใช่ นี่ค่ะ
นึกว่าไปมหาชัยแล้ว
เห็นไหม
เนี่ย ฉันจะหยิบโทรศัพท์มันก็ปัดต้องดังอยู่บนรถเนี่ย เวลาอยู่เฉยๆก็ไม่มีเสียงโทรศัพท์เวลาขับรถมีเสียงโทรศัพท์
สวยมาก หอมด้วย
ไปนะไปเรื่อย
ไหนละ เมื่อกี้มองเห็นเห็ดเผาะ
พูดใหม่ดิ เนี่ยอยู่ในป่าอยู่
เห็ดเผาะค่ะ มันไอ้นี่
มาดูให้มาดูเห็ดมาดูดอกกระเจียว
มันแก่แล้วมันก็แตกเชื้อเต็มเลยเห็นไหม นี่ เยอะเลย
ได้
นี่
ดูได้นี่มดตรงเนี้ยหลายเม็ดนี่ ฮะ
โอ้ตรงนี้ยังเยอะ
ก็ใช่
เดี๋ยวจำที่ไว้นะป้อน
เออเนี่ยตรงเนี้ยหลายเม็ดมด เห็ดเพาะอ่ะมันแตกจนบานแล้วไม่มีใครเห็นมัน
เห็ดเผาะ มันปล่อยเชื้อแล้ว เยอะเลย
จ้านึกว่าไป
ไปแล้วนกปากหนา
น้ำนี่มันลดไปถึงไอ้นู่นน่ะมันจะโผล่เปล่ายังไม่รู้เลย
กูจะตกไหม ตกไปพร้อมกับน้ำเต้า อยู่ดีไม่ว่าดีเอา ความอยากกินนะ เก่งในเข้าวิน น่า หักออกมาให้หมด อย่าได้เตี้ยๆเดี๋ยวนี้เขาเรียกกินล้างกินผ่านมาวะ ตอนนู้นเอาไม่ได้
ไม่ได้ตักอันสูงก็เหลือมาน้อย
เอามีดให้หนูหน่อยดิ พ่อมีมีดปะ โห มันจะเข้าไหม
เออเข้าที่ ปุ๊บเลยละ เนี่ยลูกก็จะออกโห จะ เอา พาจ้าตัวนี้เอา
มา
ตัวนี้ยอดตาย
ลงไปซะ แค่นี้เราก็ได้
เนี่ยสม
ผักพื้นบ้านผักฟรีนะคะอันนี้ก็ผักฟรีที่สวนอันนี้ก็ผักฟรีที่สวน เดี๋ยวจะไปตำน้ำพริกต้มกินนะ
ตายไว้กูกำลังขึ้นเลย
พอกลับมาถึงบ้านนี่
หมดโลกไว้
เลาะกินจ้ะ นี่ อันนี้อีก เยอะ นี่แหละกินคนเดียว อย่างเยอะจ้ะ นี่อีก เดี๋ยวหนูต้มให้แม่หน่อย
ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็
เอาใส่โป๊ะ
ลวกแล้วก็เอาขึ้น
พลิกซ้ายพลิกขวาพอเลย อย่างแซ่บ กินข้าวหมดหม้อหมดไห
ก็เกลือ
บำรุงสายตา
ว่าเขาดูเสื้อผ้า เวลาเห็ดออกแล้วก็บอกกินไอ้มอน
เห็นเห็ดดิ <laughs> อยู่ตรงไหนก็มองทะลุปูโป่งอะ
โอ้คุณได้กินกันไปแล้ว
เออมันเห็นในหนองแกเขาไปหากันเยอะ
เหรอ
ไอตาลนะได้ต้องเยอะ แต่ว่ามันบานนะมันเยอะๆคนละมุม ของฟรีค่ะของฟรีบ้านลุงรู้สึกว่า มันจะกลับด้วย
อื
เต็มเลยอ่ะแย่งนกกิน
ม
ไม่ดำ
นี่ดำ
ไปเก็บข้างหลังดีกว่า
ไปงมตรงไหนก็ไม่รู้ตัวใหญ่จัด
เออมัน
น่าจะตรงนั้นแหละมั้ง
น่าไปงมเหมือนกันอะ
บริษัท
เนี่ยไปหามากินนะ
ก็ยังว่าอยู่มีรถ
ไม่อยากกินเจ๊พูดไปแล้วนี่
ซื้อเขาโลละตั้ง50หมด
มันนักเปลือก
แล้วมันก็มาขายดินเขาก็ไม่ได้กินมาส่งหรอก
สติมันซื้อโลละ 50
เขาไม่ได้กินเขาอยากกิน
ไปไหม ไปกันไหม
ตอนเนี้ย
ลวก
เออวันไหนว่างไงตอนนี้มันไม่ลงไปหมดแล้วเหรอแดดร้อนแล้ว
โอ้ ตอนนี้ลง
โอ้แดดฮ้อนแล้ว
มันลงน้ำลึก ลูกใหญ่มาก
ใกล้จะถึงขอนนะไปถึงอีขอนก่อนแล้วก็ไปบ่อน้ำประปาอยู่ตรงซ้ายมือนะ
เขาไม่ให้ลงเราต้องเข้าไปข้างใน บ่อที่เราเคยไปไอ้นู่นน่ะไอ้ยอดเขาเรียกอะไรบ่อ ยอดมันว่าบ่ออะไรนะบ่อปลาร้าสับ
ใกล้บ่อน้ำประปาของหวาน